สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสหายบ้านไก่ชนทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่หมูแฮมด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาเจอกันในรายการพูดจาภาษาไก่ บอกกุกน้ำมูหรอกมือนี้ <laughs> เดมีนอช่วงนี้พี่น้องครับไม่พูดถึงไม่ได้แล้วอ่ะก่อนจะไปก่อนจะมานะครับเด้อขอขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักครับอย่างเป็นทางการผลิตภัณฑ์ครับคุณม็อบพี่น้องครับสองขมิ้นแดงครับตาเพชรศิลาครับสามผลิตภัณฑ์ครับด็อกเตอร์เซฟครับซีเป็นสมุนไพรครับของมหาชัยพี่น้องครับของพี่ขวัญนะครับเด้อนานาภาคทางทีมงานบ้านไก่ชนครับขอขอบคุณมากนะครับเด้อมาพี่น้องครับวันนี้คู่ที่กำลังเป็นกระแสนะตอนนี้นัดใหญ่กับนัดประวัติศาสตร์พี่น้องครับของสนามชนไก่ครับไก่ทองอินเตอร์ราชดำเนินอีสานพี่หมูแฮมบอยฟังโลดนัดนี้น่าจะรวมครับซุปเปอร์สตาร์ครับทั่วฟ้าเมืองไทยซุปเปอร์สตาร์ครับไก่ชนวันนั้นแน่พี่น้องครับสิบสองนะครับเด้อกรกฎาคมกับสองห้าหกแปดพี่น้องครับมันบอกเลยพี่น้องครับตอนนี้นะครับเด้อคู่เอกประจำรายการนะครับเด้อวันนี้ที่ผมอัดนะครับเด้อวันพุธพี่น้องครับอัดวันพุธก็ประมาณส่วนที่ฮอดวันวันที่สิบสองพี่น้องครับอาจจะมีเพิ่มแต่ณตอนนี้นะครับเด้อณตอนนี้ครับสี่คู่เอกพี่น้องครับคู่ที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้ระหว่างนะครับเด้อระหว่างของอ่าไก่เก่งจากอยุธยาเจ้าสาใจร้ายพี่น้องครับของพี่เบิร์ดนะครับเด้อสอมีสุวรรณพี่น้องครับที่เจอนะครับเด้อที่เจอกับตัวเก่งครับจากอำนาจเจริญอย่างหาดทรายมูลทีมครับได้นำเจ้าพายุออกทำการแสดงพี่น้องครับเป็นอย่างผมก็ว่าฮอตเจอฮิตเก่งเจอโคตรเก่งพี่น้องครับเพราะว่าเป็นสี่พี่น้องครับถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาเจ้าสาใจร้ายตัวนี้นะครับเด้อวันนั้นครับที่ชนะมาแค่สิบเก้านาทีพี่น้องครับโอ้เป็นอย่างว่าร่วมซูเปอร์สตาร์อย่างหนึ่งฟังคนต่อไปฟังคนต่อไปเรื่อยๆนะครับเด้อคู่ต่อไปพี่น้องครับระหว่างนะครับเด้อพี่โอครับชัยยันฟาร์มไก่เก่งจากชลบุรีพี่น้องครับเออที่เจอนะครับเด้อกับไก่เก่งจากศรีสะเกษอย่างเถ้าแก่น้อยพี่น้องครับนี่ก็สุดพี่น้องครับอ่ะซุปเปอร์สตาร์สองคู่แล้วเด้สองคู่แล้วครับคู่ต่อไปครับคู่ที่สามฟังให้ดีนะครับเด้อฟังให้ดีพี่น้องครับเออระหว่างเทพนาคาที่เจอกับพี่อำนาจครับอำนาจโซล่าเซลนี่ก็โคตรซุปเปอร์สตาร์เจอกันอีกหนึ่งคู่คู่ที่สี่พี่น้องครับคู่ที่สี่ณตอนนี้พี่น้องครับเออระหว่างปอปาภูงาจากร้อยเอ็ดพี่น้องครับบ้านผมส่งเขาประกวดนะครับเด้อ <laughs> ที่เจอนะครับเด้อกับเพชรปตทป้าดพี่น้องครับนัดนี้มันใหญ่มากก็คือผมบอกนะครับเด้อผมทำคลิปวันนี้นะครับเด้ออ่ะกระทรวงที่วันที่สิบสองมันอาจจะมีอีกหลายคู่หลายคู่หลายคู่ขึ้นมาแต่ณตอนนี้ครับเรียกน้ำย่อยซ้ำนี่กับว่าผมกับว่าสุดแล้วนะครับเด้อสุดๆพี่น้องครับนัดนี้ใครไม่ดูถือว่าพลาดพี่น้องครับเออก่อนจะถึงวันพี่น้องครับก่อนจะถึงวันที่สิบสองนะครับเด้อถ้ามีคู่ไหนมาอีก เดี๋ยวทางพี่หมูแฮมนะครับเด้อทางทีมงานบ้านไก่ชนเดี๋ยวพี่หมูแฮมสิมาเฮ็ดให้อีกสิมาเฮ็ดคลิปไปอีกว่ามีคู่ใดเพิ่มมีคู่ใดไม่เพิ่มนะครับเด้อช่วงนี้ครับพี่หมูแฮมอาจจะไม่มีอ่าว่ามีคู่อื่นมาปานไหนนะครับเด้อหน้าตอนนี้ครับพี่หมูแฮมจะยกเฉพาะไก่ทองอินเตอร์มาและก็คู่ใหญ่ของมหาลาภมาเพราะว่าช่วงนี้ไก่ทองอินเตอร์ครับกำลังไม่แห้งนะครับเด้อแล้วก็ที่ได้กันสดๆร้อนๆนะครับเด้ออันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับอันนี้ที่มหาลาภมหาลาภก็มีพี่บอลครับซุปเปอร์บอลที่ได้กับของพี่เต่าครับป๋าเต่าครับเด้อต่อธนาไทยพี่น้องครับไก่เก่งจากสุพรรณบุรีเจอกับไก่เก่งจากปากช่องพี่น้องครับแล้วอีกหนึ่งตัวพี่น้องครับของพี่บอลครับซุปเปอร์บอลนะครับเด้อที่ได้กับหญิงแก่งเมืองชัยภูมิครับพี่ก๊อฟฟาร์มตองหนึ่งพี่น้องครับอ่านี้คือมหาลาภวันที่สิบสองพี่น้องครับใหญ่ทั้งไก่ทองอินเตอร์ใหญ่ทั้งมหาลาภพี่น้องครับสุดๆพี่น้องครับกับประมาณนี้พี่น้องครับพี่น้องคนไหนครับเขามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยผู้ใดเขามาเบิ่งที่หลังเออเห็นโอ้บอกหมูแฮมนี่ว่าฝากกดไลค์ให้แน่ฝากกดแชร์แน่กดติดตามให้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเด้อก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องครับคำใดวาจาใดคันพี่หมูแฮมว่าออกไป นะครับเด้ออาจจะบ่ถือว่าควรถือว่ามันเป็นอรรถรสในการไลฟ์สดอรรถรสในการอัดคลิปอย่าสะกดอย่าสะเกียดกันนะครับเด้อคลิปต่อไปอยากให้พี่หมูแฮมทำคลิปแบบไหนอยากให้เฮ็ดแบบไหนขึ้นมาพี่น้องครับคอมเมนต์มาบอกพี่หมูแฮมสำหรับมื้อนี้กับประมาณนี้นะครับเด้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ